สวัสดีจ้าเด็กๆ ใบงานนี้เป็นใบงานที่ 3.2 เรื่องการสร้างพาลินโดรมนะคะ วิธีสร้างพาลินโดรมที่รู้จักกันแพร่หลายก็คือ การนำจำนวนนับที่มี2หลัก มาบวกกับจำนวนที่ได้จากการเขียนเลขโดด เรียงย้อนกลับจากหลังไปหน้าของจำนวนเดิม ถ้าผลลัพธ์ยังไม่เป็นพาลินโดรม ให้นำผลลัพธ์นั้นไปบวกกับจำนวนที่ได้จากการเขียนเลขโดด เรียงย้อนกลับจากหลังไปหน้าของผลลัพธ์นั้นอีก ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้พาลินโดรมนะคะ เด็กๆ พูดแบบนี้อาจจะมองยังไม่เห็นภาพนะคะ เราก็ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ ก็มาดูการสร้างพาลินโดรมด้วยวิธีบวกเลขย้อนกลับกันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่1เลขที่ให้มาก็คือ 23 นั่นหมายความว่าเราจะสร้างพาลินโดรมด้วยวิธีบวกเลขย้อนกลับจากเลข 23 วิธีการบวกนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดู2แบบก็คือทั้งแนวตั้งและแนวนอน เราก็มาดูการบวกในแนวตั้งเลยค่ะ ตอนนี้เลขที่ให้มาคือ 23 บวกกับเลขย้อนกลับของมัน เลขย้อนกลับของ 23 ก็คืออะไรคะ ก็คือ 32 พูดง่ายๆก็คือ 23 ย้อนกลับก็ 32 เท่านั้นเองนะคะ ก็เอามาบวกเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้คือ 23 ตรงนี้คือ 32 ก็คือเลขย้อนกลับบวกกันออกมาเลยค่ะ เด็กๆ ก็จะได้ 55 55 เป็นพาลินโดรมหรือยังคะ เป็นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอ่านจากหน้าไปหลังหรือหลังมาหน้าก็จะอ่านว่า 55 เหมือนเดิม นี่คือการบวกในแนวตั้ง ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการบวกในแนวนอนนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะคะ ใครถนัดแบบแนวตั้งก็เลือกบวกแนวตั้งค่ะ ใครถนัดบวกในแนวนอนก็บวกในแนวนอนแบบนี้ค่ะ การบวกในแนวนอนก็คือจับบวกกันเลย 23 ก็บวกกับเลขย้อนกลับของมันก็คือ 32 ก็จะได้ 55 เหมือนกัน ก็คือใครชอบวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นแหละนะคะ ไม่ผิด ทีนี้มาดูข้อที่2ค่ะ โจทย์ข้อที่2 เลขที่ให้มาก็คือ 87 นั่นหมายความว่าเราเอาเลข 87 ไปสร้างพาลินโดรมค่ะ ก็มาดูกันเลยนะคะ ครูจะพาบวกในแนวตั้งก่อนก็แล้วกันนะคะ ก็เริ่มด้วย 87 บวกกับอะไรคะเด็กๆ บวกกับตัวเลขย้อนกลับของมันก็คือ 78 ถูกไหมคะ ก็บวกกันเลยนะคะ บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย ก็จะได้ 165 165 เป็นพาลินโดรมหรือยังคะ ยังไม่ใช่นะคะ เมื่อมันยังไม่ใช่พาลินโดรมเราต้องบวกต่อค่ะ ทีนี้การบวกต่อก็ไม่ยาก เลขที่ได้มาคือ 165 เพราะเลขที่จะนำมาบวกต่อก็คือเลขย้อนกลับของ 165 นี่แหละ เพราะเลขย้อนกลับก็คือ 561 ก็เอามาบวกเลยค่ะ บวกกันได้เท่าไหร่คะ ก็บวกมาเลยได้ 726 ที่ 726 เราก็ต้องเช็คอีกว่าเป็นพาลินโดรมหรือยัง ก็ยังนะคะ เมื่อยังเราก็บวกต่อ โดยเอาตัวเลขย้อนกลับของ 726 เนี่ยนะคะ มาบวก ซึ่งตัวเลขย้อนกลับของมันก็คือ 627 เราก็บวกเลยนะคะ ผลลัพธ์ค่ะ ก็จะได้คือ 1,353 ซึ่งผลลัพธ์นี้นะคะ ก็ยังไม่ใช่พาลินโดรม เมื่อมันยังไม่ใช่เราก็ต้องบวกต่อค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเลขที่จะมาบวกนะคะ ก็เป็นเลขย้อนกลับก็คืออะไรคะ ก็จะเป็น 3531 เราก็บวกมาเลยเห็นไหมคะ ทุกตัวเป็นเลขย้อนกลับนะคะ ตัวที่นำมาบวกห้ามลืมเลยนะคะ ตรงนี้ต้องเอาเลขย้อนกลับมาบวกเสมอ เพราะฉะนั้นบวกออกมาค่ะ ก็จะได้ 4884 ซึ่งตัวเลขเนี้ยเราก็ต้องเช็คเป็นพาลินโดรมหรือยัง 4884 เป็นพาลินโดรมแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราอ่านจากด้านหน้าไปหลังก็จะเป็น 4,884 ถ้าอ่านจากด้านหลังมาด้านหน้าก็จะเป็น 4,884 เหมือนกัน เห็นไหมได้พาลินโดรมแล้ว เมื่อเราได้พาลินโดรมเรียบร้อยก็หยุดบวกทันทีนะคะ ทีนี้อันนี้คือบวกในแนวตั้ง ใครจะทำแบบนี้เลยแล้วก็ตอบเลยก็ได้นะคะในใบงาน หรือใครจะบวกในแนวตั้งในกระดาษทดแล้วนำมาเขียน เป็นการบวกในแนวนอนก็ได้ มาดูการบวกในแนวนอนนะคะ ตัวแรกก็คือ 87 ถูกไหมฮะ บวกกับตัวกลับของมันก็คือ 78 เห็นไหมฮะ 87 บวกกับ 78 ย้อนกลับ ก็จะได้ 165 นั่นแหละนะคะ เราบวกไว้แล้วตรงนี้ ทีนี้ 165 ยังไม่ใช่ 165 ก็จะบวกตัวเลขย้อนกลับนะคะ ก็คือ 561 ก็จะได้ผลลัพธ์คือ 726 ยังไม่ใช่พาลินโดรมก็บวกต่อค่ะ 726 ก็บวกกับเลขย้อนกลับก็คือ 627 นะคะ ดูตรงนี้นะคะ 627 ก็ได้มา 1353 ก็ยังไม่ใช่พาลินโดรม 1353 บวกกับตัวเลขย้อนกลับของมันก็คือ 3531 นะคะ 3531 ได้ผลลัพธ์คือ 4884 ซึ่งเป็นพาลินโดรมแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะอ่านจากหน้าไปหลังหลังมาหน้าก็คือตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นพาลินโดรมแล้วมันก็จบ กระบวนการบวกแค่นี้นะคะ ก็จะได้เลขพาลินโดรม เราก็จะทำอย่างนี้ค่ะ คือเลขแต่ละตัวที่กำหนดมาให้อาจจะบางตัวอาจจะบวก ครั้งเดียวได้พาลินโดรม แต่ถ้าบวกแล้วมันไม่ได้เราก็จะบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะได้พาลินโดรมนะคะ เด็กๆ เราก็กลับไปดูตัวอย่างในใบงานกันต่อสักนิดนึงค่ะ สำหรับตัวอย่างในใบงานก็จะมีอยู่2ตัวอย่างนะคะ ข้อแรกก็คือสร้างพาลินโดรมจาก 14 แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นการบวกในแนวนอนนะคะ 14 ก็จะบวกกับเลขย้อนกลับก็คือ 41 นั่นเองนะคะ ได้ 55 ซึ่งเป็นพาลินโดรมแล้ว ก็จบไปแค่นั้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการตั้งบวกในแนวตั้งเท่านั้นเองก็ไม่มีอะไรนะคะ ทีนี้ข้อ2นะ สร้างพาลินโดรมจากเลข 97 อันนี้จะค่อนข้างหลายขั้นตอนกว่าจะได้พาลินโดรมมานะคะ ก็คือครั้งที่1ยังไม่ได้ครั้งที่2ยังไม่ได้ครั้งที่3ก็ยังไม่เป็นพาลินโดรม ก็บวกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้พาลินโดรม ซึ่งเลข 97 กว่าจะบวกได้พาลินโดรม บวกกันถึง 6 ครั้งนะคะ อย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าการบวกในแนวนอน นักเรียนจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ไม่เปลืองพื้นที่นะคะ ก็ทำไปทีละบรรทัดเท่านั้นเอง นอกจากการสร้างพาลินโดรมจากการบวกเลข ย้อนกลับแล้วนะคะ อีกอันนึงก็คือการหาพาลินโดรม จากการยกกำลังสอง ของเลขพาลินโดรมนะคะอย่างเช่น 11 ยกกำลังสองก็จะได้ 121 ซึ่งก็เป็นพาลินโดรม 101 ยกกำลังสองนะคะ 101 เป็นพาลินโดรมนะคะ เมื่อยกกำลังสองแล้วผลลัพธ์ก็จะเป็นพาลินโดรมอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ 2002 ยกกำลังสองก็จะได้ 4008004 อันนี้ก็เป็นพาลินโดรม แต่การยกกำลังสองเนี่ย มันอาจจะได้เป็นพาลินโดรมบางตัวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ได้ทุกตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คด้วยว่าเมื่อมันยกกำลังสองแล้วมันเป็นพาลินโดรมหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาดูงานในใบงานนี้กันต่อนะคะ ข้อ1ให้นักเรียนสร้างพาลินโดรมจากตัวเลขที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อ1ครูทำให้ดูแล้วนะคะ เลข 48 คือเลขที่เขาให้มา ก็นำมาบวก อันนี้บวกในแนวนอนนะคะ 48 บวกกับตัวเลขย้อนกลับก็คือ 84 ก็จะได้ 132 ยังไม่ใช่พาลินโดรม 132 บวกตัวเลขย้อนกลับก็คือ 231 ได้ 363 ซึ่งเป็นพาลินโดรมแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการบวกในแนวตั้ง นักเรียนเลือกเอาเลยนะคะ ว่าจะบวกในแนวนอนหรือแนวตั้งก็เอาที่ถนัดก็แล้วกันนะคะ นอกนั้นนักเรียนก็ไปหามาเองนะคะ มีข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 6 ข้อ ก็ไปทำมาให้เรียบร้อยนะคะ คือบวกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้พาลินโดรม นักเรียนถึงหยุดบวกนะคะ ทีนี้ก็ไปดูข้อ2จงเติมคำตอบลงในช่องว่างแล้วสังเกตผลลัพธ์ที่ได้ว่าเป็นพาลินโดรมหรือไม่ แน่นอนค่ะ ตัวเลขที่มาอย่างเช่น 3 ยกกำลังสอง 3 ยกกำลังสองหมายถึงอะไรคะเด็กๆ หมายถึง3คูณ3นะคะ ไม่ใช่3คูณ2นะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบผิดกันนักตัวเนี้ยนะคะ อะไรก็ช่างยกกำลังสองเนี่ยไม่ใช่คูณ2นะคะ3ยกกำลังสองหมายถึง3คูณ3ได้อะไร มันเป็นพาลินโดรมหรือไม่ เดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายเนี่ยนะคะ อย่าง7ยกกำลังสองคือ7คูณ7 22ยกกำลังสองก็หมายถึง22คูณ22นักเรียนก็หาค่าออกมาใน ทุกข้อ เสร็จแล้วก็มาสรุปตรงข้างล่างเนี่ยค่ะว่าข้อใดบ้างที่เป็นพาลินโดรม สมมุติถ้าข้อ1เป็นเราก็เขียนเลข1ลงไป ข้อ2เป็นก็เขียนเลข2ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ข้อไหนไม่เป็นก็ไม่ต้องเขียนข้อนั้นลงมา ก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะ เข้าใจและทำได้ถูกต้องทุกๆข้อนะคะ ในวันที่เรารู้สึกแย่ คนที่จะไม่ทิ้งเราแน่ๆ คือคุณพ่อคุณแม่ของเราเอง